แมวน้ำทำแบบนี้จีบจริงหรือหวังดีนะ
ข้อ 1 ทักมาหาทุกวัน
ถ้าเป็นแมวน้ำจีบจริงจ้า
ก็จีบจริงอยู่แล้วนะ
ข้อ 2 ซื้อของกินมาให้
ถ้าเป็นแมวน้ำ
ก็จีบจริงอยู่แล้วนะ
ข้อ 3 ถามว่าทำอะไรอยู่
ถ้าเป็นแมวน้ำก็จีบจริง
ข้อ 4 กดไลค์ทุกโพสต์
ถ้าแมวน้ำก็จีบจริง
ข้อ 5 บอกว่าอยู่ด้วยแล้วสบายใจ
ถ้าเป็นแมวน้ำก็จีบจริง หนูว่าพี่มีกี่ข้อแมวน้ำ
อยู่นี่หมดเลย ไม่ต้องเดินอยู่นี่แหละ
ข้อ 6 ให้ความช่วยเหลือ ไม่ว่าจะเรื่องเล็กหรือเรื่องใหญ่
กับแค่คนเขาหรือว่ากับทุกคน
เอากับทุกคน
กับทุกคน
ก็ต้องหวังดี
หวังดี
ข้อ 7 ชอบทำอุ๋งอุ๋งใส่
โทษนะคะ มีตรงไหนที่เป็นอ่อยไหมคะ
แกแรงอ่ะ
เลย
ถ้าเป็นแมวน้ำ
ก็จีบจริง
ข้อ 8 พาไปส่งที่บ้านทุกครั้ง
ถ้าเป็นแมวน้ำก็จีบจริง
จีบอย่างเดียว เป็นเรื่องแรกที่เป็นคนที่ไปจีบเขาก่อนสรุปแล้วแมวน้ำก็จีบจริงทุกข้อ ถ้าเกิดว่าอยากรู้ว่าแมวน้ำจีบคุณวาฬยังไงนะคะ ฝากซีรีส์คุณวาฬร้านชำ WhaleStorexoxo เวลา 20:30 นทางช่อง GMM25
ค่ะ หรือว่าสามารถรับชมย้อนหลังได้ที่แรกใน Netflix นะคะ เวลา 3 ทุ่มครึ่งค่ะ
ก็เธอเก่งขนาดเนี้ยจะห้ามใจยังไงไม่ให้ก็เธอเอาไว้